I just looked up and noticed I was driving. Still pretty far from where I said I'm bound. Running low on fuel and inspiration. But it's getting kinda late to turn around. 'Cause
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับช่องขายที่ดินธนบุรีเมืองเหน่อนะครับผมวันนี้ครับมีที่ดินดีๆงานหนึ่งแปลงนะครับผมที่แปลงนี้นะครับเป็นที่ดินจัดรูปครับอยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับผมเก้าไร่สองงานหกสิบสามตารางวานะครับผม ค่ายกแปลงนะครับสองล้านหกนะครับค่ายกแปลงนะครับสองล้านหกโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะครับผม เจ้าของออกให้นะครับผมด้านหน้าที่ดินเนี่ยติดถนนหินคุกครับเป็นที่จัดรูปครับมีคลองส่งน้ำอยู่หน้าที่และล่างที่นะครับผม หน้ากว้างเนี่ยหกสิบเมตรนะครับลึกสองร้อยสามสิบเมตรนะครับผม คือที่เป็นโคกหนองนาโมเดลคือยังไงครับผมก็คือมีที่นาและที่โคกแล้วมีโคกปลูกบ้านที่ด้านข้างเป็นถนน ถนนวิ่งเข้าไปสุดที่ได้นะครับแล้วก็แล้วมีบ่อน้ำด้านล่างนะครับผม ประมาณนี้ครับผมที่แปลงนี้นะครับผมห่างประปาไฟฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ประปาไฟฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับผม และที่แปลงนี้นะครับ ห่างถนนคันคลองนะครับ ห่างถนนคันคลองหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ห่างถนนลาดยาง หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมแล้วก็ห่างกิ่งไม้ป่านะครับคาเฟ่ สองจุดสองกิโลเมตร ห่างถนนสามสี่หกศูนย์อนามัยวัดพุทธมงคลนะครับ สองจุดห้ากิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ห่างสพสระแก้ว หกจุดห้ากิโลเมตรแล้วก็ สารสิทธิ์ทั้งสี่เซเว่นปั๊มปตทเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็ห่างตัวเมืองสุพรรณครับสิบเก้ากิโลเมตร ห่างจากแท่งพิเกตหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรนะครับผม นี่ที่เป็นนี้เข้าให้เช่าทำ แตงกวาอยู่นะครับผม ด้านหน้านะครับด้านหน้าหน้ากว้างหกสิบเมตรนะครับผม แล้วเราเข้าไปเดินในชมที่ดินกันได้เลยนะครับผม นะครับเรามาตรงหน้าที่เลยครับนี่คือหลักเขตของเรานะครับ หลักเขตของเรานะครับ และตรงนี้คือถนนถนนทางที่เรานะครับถ้าเข้าไปอันนี้คือสวนแตงกวา นะครับผมก็มีคนเช่าเข้ามาทำข้อเช่า นะครับ มีเช่าทางด้านหน้าด้านล่างนะครับผมอันนี้คือเข้าเช่าแค่ด้านหน้านะครับ ก็การเก็บเกี่ยวของเขาก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะครับค่าเช่าก็หน้าละ หกพัน บาทนะครับเฉพาะที่ด้านหน้านะครับ ด้านล่างก็มีคนเช่าครับแต่ด้านล่างก็คือเข้าอย่างไม่ได้เช่าครับผม ก็ประมาณนี้คือพื้นที่แปลงนี้คือว่า เราสามารถปล่อยเช่าได้เลยนะครับผม นะครับ เราก็จะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่เก้าไร่สองงานหกสิบสามกิโลหกสิบสามตารางวานะครับผม ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่ายกแปลงนะครับ สองจุดหก ล้านบาทค่ายกแปลง สองจุดหก ล้านบาท โฉนดครุฑแดงเราซ่อสี่จอนะครับผม นี่ เราปล่อยเช่าให้ทำแตงกวานะครับผม นี่คือถนนหน้าที่เรานะฮะ ข้างๆที่ เราก็จะเดิน ไปกลางๆที่นะครับ เนี่ยส่วนนี้คือเป็นที่นาด้านหน้าเขาปล่อยเช่า ให้คนเช่าทำแตงกวานะครับ เราก็มารีวิวคร่าวๆกันให้ดูนะครับผม รีวิวกันมาให้ดูทีละส่วนนะครับ เรื่องระยะใกล้ไกลของจุดสำคัญเราได้บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับผม คร่าวๆนะครับ ส่วนแตงกวาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าใช้น้ำไม่เยอะนะครับผม ก็คือว่าถ้าใครมาซื้อหรืออะไรเงี้ยถ้ายังไม่ทำอะไรเขาก็บอกว่าปล่อยเช่าให้เขาทำก็ได้นะครับ นี่คืออันนี้เป็นโคกครับโคกปลูกบ้านอ่ะ โคกปลูกบ้านนี่ประมาณสามงานนะครับ แปดสามสิบแปดคูณสามสิบสองเมตรนะครับผมนี่โคกปลูกบ้านสามงาน ท่มสูงกว่าถนนประมาณเมตรห้าสิบครับ การท่มการท่มที่แปลงเนี้ย ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าปีแล้วนะครับ เกือบห้าปีแล้ว เนี่ยดินมับแน่นอนครับดินแข็งแน่นอนครับ ตอนแรกเจ้าห้องเนี่ยเข้าอยากจะมา ปลูกบ้านนะครับแต่อันนี้คือเข้าไม่ได้มาปลูกครับเขาก็ ซื้อไว้ทีนี้เขาก็เลยบอกค่ายครับเพราะว่าที่เขาบอกค่ายเพราะว่าเขาจะเอาเงินไปใช้ยาม แก่นะครับผม ประมาณนี้เขาซื้อมาเกือบห้าปีแล้วครับแปลงนี้ตอนแรกได้เข้าซื้อมาเป็นที่นาปกติครับ แต่ทีนี้เขาก็มาเป็นขุดโคกนอกนา ตรงท่มโคกเนี่ยท่มโคกเนี่ยประมาณสามงาน ซึ่งสามารถปลูกบ้านได้เลยเพราะว่าดินมับแล้วนะครับ โคกที่พ่มเนี่ยคือเป็นดิน slope สองชั้นนะครับ เป็นดิน slope สองชั้น ที่ตรงนี้คือเป็นที่จัดรูปอะครับที่จัดรูปความหมายของที่จัดรูปเนี่ยก็คือว่าคือเป็นที่กระทรวงของการเกษตรนะครับคือว่าด้านหน้าด้านล่างเนี่ย จะมี คลองส่งน้ำคลองชลชลประทานนะครับแล้วก็ที่เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะ นะครับ คือเป็นความพิเศษของที่จัดรูปแต่แปลงนี้ห่างประปาไฟฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็ถ้าคนซื้อไปก็สามารถปล่อยเช่าได้เลยนะครับผม ปล่อยเช่าด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็หน้าละหมื่นซ่องนะครับ ประมาณห้าสิบวันก็เก็บเกี่ยวแล้วแหละครับเราก็ได้ค่าเช่ากันมากินแบบนอนๆเลยถ้าคนมาซื้อยังไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยเช่าได้ มีคนพร้อมเช่าครับ แต่เราให้ดูตารางเรื่องนะครับผมนี่ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี่เมื่อกี้เราอยู่ตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับผมตารางเรื่อง นะครับ ด้านหน้าเนี่ยหกสิบเมตร ลึก สองร้อยสามสิบเมตรนะครับผม ไอ้ตรงนี้คือโคกปลูกบ้านนี่คือบ่อ ภาพตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนี่ด้านหน้าเป็น คลองชลประทานนะครับ นี่มาดูรูปตรงนี้ผมทำเป็นกราฟิก ตรงสีเขียวเนี่ยเป็นที่นาที่เข้าเอาไว้เช่าปลูกแตงกวาแล้วตรงนี้เป็นโคกปลูกบ้านครับโคกปลูกบ้านประมาณสามงาน นี่บ่อด้านล่างครับ บ่อเนี่ยลึกห้าถึงหกเมตรครับ ซ่องงานกว่าบ่อนะครับ ห้าสิบคูณสิบหกเมตร เก็บน้ำได้เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ่อกันนะครับผมนี่ตรงนี้ถนน ที่เราเดินมาเมื่อกี้ถนนน่ะหน้ากว้างประมาณห้าเมตร รถยนต์เนี่ยวิ่งเข้าไปสุดที่ได้เลยแล้วก็วิ่งกลับมาได้เลยนะครับสบายๆเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเข้าขุดไว้เรียบร้อยแล้วขุดหมายถึงว่าจัดการพื้นที่ไว้แล้วคลองส่งน้ำเนี่ยมีทางด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างครับสามารถส่งมาได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ที่แปลงนี้นะครับผมเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับผมเข้าไปเช่าทำแตงกวาอยู่นะครับผมเก้าไร่สองงานหกสิบสามตารางวาครับ อยู่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่ายกแปลงครับ สองจุดหก ล้านนะครับค่ายกแปลง สองจุดหก ล้าน โฉนดคุดแดงนอซ่อจีจอนะครับผมเจ้าของออกให้นะครับผม แล้วเราจะเดินไปตรงส่วนด้านล่างกันนะครับว่า พื้นที่เป็นยังไงครับเราเดินมาจากข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงกลางที่ที่เป็นโคกปลูกบ้านนะครับ แล้วก็จะเดินไปข้างล่างกัน ตอนนี้คือเข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวนะครับผมนี่เรามาถ่ายตอนล่างสงกรานต์นะครับผม ก็จะได้รู้ไปเลยครับว่าช่วงนี้คือเป็นหน้าแล้งชาวนาส่วนใหญ่เขาจะพักการทำนาครับ จนเข้าพฤษภาเนี่ยก็จะเริ่มทำนากันแล้วเพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าฝน ส่วนใหญ่คือนารอบนี้เขาจะเกี่ยวไปช่วงประมาณก่อนสงกรานต์ ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเนี่ยครับเกี่ยวไปปุ๊บแล้วเขาก็พัก พักเข้าแล้งครับบางพื้นที่คือบางพื้นที่ก็ทำได้ครับถ้ามีน้ำถึงแต่บางพื้นที่ก็พักพักประมาณสองเดือนครับ แล้วก็ทำนาต่อ แต่ส่วนแปลงนี้คือเข้าไปเช่าแตงกวาแตงกวาเนี่ย ผมถามผู้เช่าแล้วว่ามันใช้น้ำน้อยครับเขาก็เลยปลูกได้ แล้วผลผลิตการเก็บเกี่ยวเนี่ยสี่สิบถึงห้าสิบวัน ก็เก็บได้แล้วครับตอนนี้คือเขาก็กำลังทยอยเก็บครับ แล้วก็ส่งไปค่ายมีคนมารับครับ เขาก็บอกว่า ทำดีกว่านานะครับถ้าคนทำรู้จักทำแล้วโอเคทำดีกว่านาเขาบอก เพราะเงินมันได้เร็วครับ คือการปลูกพืชปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยครับถ้าเรามีช่องทางนะครับการตลาดดีๆอ่ะ มันก็อยู่ได้นะครับผม แต่เราก็เห็นใจเกษตรกรนะครับผม พูดกันตรงๆเลยว่าราคาข้าวล่าสุดนี่คือว่า ต่ำมากครับ ต้นทุนปุ๋ยยานี่ก็ล้อไปเท่าไหร่แล้วนะครับเราก็เห็นใจนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้คือบ่อครับบ่อนี่ประมาณสองงานกว่า นี่ เราให้ดูช่วงหน้าแล้ง เขาบอกว่าช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำไม่มีอะไรแต่ถ้าแปลงไหนมีบ่อคือข้อได้เปรียบครับ บ่อเนี่ยลึก ห้าถึงหก เมตรเลยนะครับผม ลึกท่วมหัวผมไม่ดูซ่องซ่องถึงห้ามเท้าเลยนะครับบ่อเนี่ย นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับเขายังเก็บน้ำอยู่นะครับผมหน้าแล้งเก็บน้ำอยู่ คือคนที่ทำโคกหนองนาโมเดลเนี่ยคือว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือว่ามันจะมีคลอง ไส้ไก่นะฮะแล้วก็มีบ่อเก็บน้ำ แล้วก็ทำเป็นส้วนทำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าทำถ้าปลูกส้วนเนี่ยการใช้น้ำเนี่ยมันจะน้อยกว่าการทำนาครับ ถ้าทำนาเนี่ยจะใช้น้ำเยอะวิดน้ำวิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช้น้ำเยอะนะครับผม ตรงเนี้ยคือ ก็เข้าปล่อยให้เช่าทำแตงกวาแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำทำแค่ส่วนนั้นนะ นี่ครับน้ำเราให้ดูเลยว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน นี่น้ำเขาเก็บไว้ก็เก็บไว้นะครับผมและนี่คือหน้าแล้งน้ำก็ยังอยู่นี่คือข้อได้เปรียบของการมีบ่อ นะครับ คือแปลงนี้คือตอนแรกเป็นนาครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยเข้ามาขุดเป็นขุดเป็นโคกหนองนาไว้นะครับผม นี่ ขุดเป็นโคกหนองนาไว้แล้วก็ให้มารับชม ว่าใครอาจจะชอบแบบว่า สไตล์แบบนี้นะครับผมถ้ายังไม่ทำอะไรก็ปล่อยใช้ได้หรือว่าถ้าอยากจะมาปลูกบ้านก็ คือพื้นที่ก็เข้าก็ปรับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม มีโคกปลูกบ้านได้ด้านหน้าด้านล่างมีทำนาได้หรือว่าปลูกต้นได้ ด้านล่างมีบ่อเก็บน้ำซ่องการกว่านะครับผม ที่แปลงนี้เก้าไร่ซ่องงานหกสิบสามตารางวาครับอยู่ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่จัดรูปนะครับผม ค่ายกแปลงครับ สองจุดหก ล้านบาทค่ายกแปลง สองจุดหก ล้านบาท โฉนดคุดแดงหนอซอกสี่จอ สองจุดหก ล้านบาทเนี่ยถ้านับเป็นจำนวน ไร่ละก็ สองแสนเจ็ด ประมาณ สองแสนเจ็ด ถือว่าถูกนะครับ ปกติย่านนี้ขายกันน่าจะเป็นเกือบสามแสน อันนี้ถือว่าบอกถูกกว่าราคาตลาดทั่วไปนะครับ ใครดีใครได้ครับแปลงนี้ ด้านล่างเนี่ยเขาก็ปลูกต้นยูคาไว้ เคยตัดค่ายไปแล้วรอบนึงอันนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่ครับ ต้นยูคาได้เราไปดูเขตเรา เขตเราอยู่ตรงไหนนะครับผม คือที่รายละเอียดไม่เยอะเราก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนี่ส่วนด้านล่าง นี่คือถนนถนนที่เราเดินมานะครับ นี่คือครอบคันของเรานะครับที่ถนน รถเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาสุดที่ได้เลยเพราะว่าเจ้าของที่ขุดไว้นะครับ นี่เรามาดู เขตเราเนี่ยมันสุดตรงนี้นะครับ นี่ นี่คือคลอง สาธารณะนะครับ และเขตเรานี่หมุด หมุดแปลงเนี้ยเคยรังวัดสอบเขตไปแล้วครับตอนที่ซื้อคนแรกที่เข้าซื้อไปนะเข้ารังวัดเรียบร้อยแล้ว หลักหมุดมีแค่สี่จุด หลักหมุดมีแค่สี่จุดง่ายๆนี่เรามาเดินมาตรงล่างทีนะครับ เนี่ยคือเข้าวิทน้ำมาเข้ากับวิทมาล่องนี้แหละครับแต่ตอนนี้มันหน้าแล้งนะครับผมเข้าวิทมาเก็บน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เราก็จะไปดูหมุดอีกหมุดหนึ่งนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าหมุดนี้อาจจะอยู่ใต้ดินนะครับเพราะว่าตอนที่รังวัดเนี่ย ผมก็อยู่ทุกจุดนะครับ นี่คือนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือท่อครับท่อที่จะวิทน้ำเข้าไปในบ่อ แล้ว ปากท่อเนี่ยไปวิทตรงไอ้นี้ครับมันมีคลอง เขาเรียกว่าตรงมือพวกนี้มันเขาเรียกว่าคันคลองสิบเก้าครับวิทน้ำเข้ามาเข้ามาล่องนี้แล้วเข้านี่ ครับอันนี้คือท่าวิทน้ำนะครับผม โอ้ หมดเอียงนะครับผม ทางเจ้าของเข้ามาได้มาดูนะครับผมนี่ หมุด นี่ครับมันก็มันก็มันก็จะอยู่เขตเนี่ยครับ เขตตรงเท้าผมเนี่ยตรงเท้าผมเนี่ย แต่แต่เห็นนี้คือมันเอียง นะครับแล้วก็ตรงยาวไปด้านหน้าครับตรงยาวไปด้านหน้าด้านข้างเนี่ยเป็นต้นมะม่วงครับ ด้านข้างนี่เป็นต้นมะม่วงต้นมะม่วงของแปลงอื่นนะครับผม ต้นมะม่วง คือหลักเขตชัดเจนนะครับผมสี่หมุด อีกหมุดหนึ่งผมด้านหน้าผมไม่ได้เดินไปครับจะมีครับ เป็นหลักเส้าเหลี่ยม เพราะว่าตอนที่รังวัดเนี่ยผมอะอยู่ตลอด คือถ้าคนมาดูที่เนี่ยถ้ามาดูหมุดก็จะผมชี้ได้เลย ไปดูตรงไหนครับก็ ย้ำกันอีกรอบที่แปลงนี้ครับโครงการโมเดลเป็นที่จัดรูปเก้าไร่สองงานหกสิบสามตารางวาครับอยู่ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่ายกแปลง สองจุดหก ล้านบาท ค่ายกแปลง สองจุดหก ล้านบาทโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ บรรยากาศดีมากหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ วันนี้ลมพัดมาทางทิศนั้นพอดีนะครับผมทิศใต้ครับทิศใต้คือ ลมใต้ทางทิศใต้พัดมา ลมทะเลเขาเรียกว่าลมทะเล ครับก็เรา พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับผม